สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพทุกท่านครับ บ้าไอ้ถือเราเนี่ย ถือนั่นน่ะ อิหยังถุงหยัง
ถุงเค้กครับ
โอ้ เดินทางมาถึงแล้วครับ บอสโจ
เมดเล่ แต่ว่าเพิ่น ไอ้ที่บ้านเป็นรถไฟฟ้านี่ สามสี่หลังติดนั่น เพิ่นว่าอยากเห็นพ่อโจอยู่ว่าซั่น
โอ้ บอกมาเบิ่งอยู่หน้าเวทีเลย
นามวงศาหมดเลยเพิ่นว่า
เตี้ย
นามสกุลเดียวกันเลยเพิ่นว่า
นามวงศาอยู่ มันคนละเรา
แม่น <coughs> นี่พี่น้องกัน พี่น้องกันใช่ไหม แม่สุภาพเพิ่นก็ไปอยู่ หลัง
ไป ลงเถอะ ไอ้สิล็อกรถ เอาหน้า เป็นไง กินข้าวกินน้ำไปแอดมินมื้อนี้
กินแล้วครับ
โอ้ กินแล้ว มาอยู่นี่คือหน้าบวมขึ้นบวมขึ้นแท้ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่
พ่อไอซิตาพาออกไปซื้อของมาให้พ่อหมอเฮ็ดให้กิน
เด้
ครับผม
ได้ยังไงมื้อนี้
ซี้น
โอ้ ซื้อมาให้หมอเฮ็ดให้กินบ่
ครับผม
เฮ็ดไป
เฮ็ดแล้วนะครับ เฮ็ดแล้วครับ เพิ่นก็เฮ็ดไว้อีกส่วนหนึ่งอยู่
เออ พอดีละ
สวนกันไปก็ต้องทางเดิน
เอาขากล้องมานำอยู่เลย
มันเสีย เอาไปเลย
ได้มาเอาเสื้อเด้ มันมีการแสดง EP 2 นั่นเด้
ฮะ ชุดเด้
เสื้อผ้าแล้วเด้อ เสื้อน้องดี เสื้อหลายๆ เสื้อเลยเด้
เสื้อลาย เสียงโชว์ ไม่อีกรอบนึงก็ได้
เออ เสื้อน้องเรียนเสื้อดูดีอ่ะ เสื้อนักร้อง เสื้อหยังมาน่ะ
โอ้ย รถคือบ่ไปจอดไว้ใกล้ๆ รถ
มันอ้อมไปฮอดข้างหลังเลยเด้ครับ
เออ
ไปเลยครับ มาที่ละจอดนี่ก็ได้เราจอดรถไล่สิ
คุณ พอนนท์ก็ไปจอดอยู่ข้างหลังหม่องเต็นท์เลย หลังเต็นท์เลย
จอดรถ
กลับมาที่ละ เออ มันจังบ่นั่น
เออ บัดมาเอาเสียพุ่นละ เป็นหน้าบ่ มันคือเป็นเกรียน
ๆ เป็นหน้า
คือเป็นคือขี้เหี่ยไปจังซี่ อันนี้รถไผนี่ รถแอดมินบ่ ถึงหลังเวทีแล้วครับ วันนี้เป็นวันซ้อมวันสุดท้ายแล้วก็เล่นนะครับ บนเวทีในเวลาทำการแสดงนะครับ โชว์พิเศษ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ ได้อะไรกิน
ต้มเนื้อ
สวัสดีค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าหายใจ
ต้มเนื้อ
บ่
บวม
มันบวมแน่จักหน่อยค่ะแต่ว่ามื้อนี้มันยุบลงแล้ว ค่ะ
มาแล้วแซ่บ
พี่มะเดี่ยวกินข้าวค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นฝืดๆข้ออยู่เลยนี่ <coughs> จักบะ
ไม่ได้อันนี้อะไรนะ
โอ้ เป็นหนาลายมือ
เมนเมนเมน รอซ้อมกัน
ดีจ้า โอ้ยเห็นตาดากไวๆแท้
ครับ
ขี่รถ
นี่เขาจะเอา ฮอนได้นี่
ยังอ่ะ
เกียรติ มาส่ง
สวัสดีครับไอ้ ยังอ่ะ
ก็บอกว่าบ่ต้องมาเขาสิไปอยู่ ยุ้มหัว
เวลาทำเองกับมือได้เลย
เออ
เฮ้ยพอนะ
เปิดเหม็นประแดกให้
ตำเองอีหลีเนี่ย
แมน
คือที่ว่าเฮ็ดเป็นเนาะ
ไม่หยังแล้ววันนี้
เต็มบางแดงแล้ว
อือหือ
เออ คอมเมนต์เติมด้วย
ได้เลยเด้อ ใช่
น้ำหาหมู
รสชาตินี้เลย
น้ำหาหมู
เดี๋ยวแป้ง
โอ้ยอย่าว่าเพิ่นตำเถอะ
หลีเป็นตั้มอีหลี
ตำอีหลีเนี่ย
ตามนี้ยังนี่
มัก
รสชาติใช่เลย พอแซ่บคือแซ่บเด้
แซ่บบ่พ่อ
เพิ่นมาอย่างมะนาวมะโน
แซ่บ
เห็นว่าแล้ว
หาว
มันมะม่วงหาวมะนาวโห
พ่อโจยถือใจอีหลี
รสชาตินี้แหละ
เราชิมมึงแล้วรสชาตินี่ละ
แมนแมนแมน
เปรี้ยวหวาน
บัดนี้สิได้ตั้มให้พอทุกมือเด้อ
น้อยๆ นัวๆ
แซ่บ
ผงชูรสเครื่องปรุกไหม
อีหลี
บ่ได้ใส่หลายไป
สองทัพพี่แม่บ่ได้ครึ่งปุกหรอกสองทัพพี่เอง
พี่น้อย
ทำยังไงจะบอกกันอ่ะ
ไอ
ก็คือดังอยู่เลยเนาะ
โล่งเลย
มีแห้งแล้วดังเลย
โล่งเลยแบบนี้
กินบ่ค่อยเป็นว่ามากันนี่
เฮ้ย
ว้าว
ว่า
ถึงขั้นได้กินดังแล้วบัดนี้
มันเป็นสัตว์ตัว สัตว์ต่ำ ก็บอกไง
อีกคำหนึ่งเนี่ยพ่อเอ้ยให้พ่ออีกคำหนึ่ง
ได้แตกน้ำ
ให้พ่ออีกคำหนึ่งกำลังพอดี
คือกันแล้วที่ผม
หามาเดียวคือน้ำได้เกลือเอือกแล้ว
อากินอะไรแบบนี้ไม่เป็น
สุดยอด
รอตำม่วงหามะนาวโฮ
คือหัวจักไปตำ
จานุยาบอกว่า
ผู้ใดบอก
ถ่ายรูป
เพิ่นไปเก็บเอาอยู่ปั๊มน้ำมันพอดีเนี่ย
เออ
เออเบิ่งพี่น้อง
คือหัวจักไปตำ
อยากได้หมู่บ้าน
แม่นบ่มันเก็บถือหมากบ่อยู่ปั๊มน้ำมันน่ะอะไรบ้างลูก
พี่น้องน้ำลายแตก
วันนี้ก็จะไปซ้อมนะครับซ้อมบทบนเวที
บอกว่าถูกว่าพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
น้ำลายแตกสดๆ
เป็นตังเขาเราเพราะว่าของน้ำที่แดยังดีมันนี่เป็นนั่นอยู่
จะไปซ้อมบทบนเวที
หืม รถคันราคา 3 ล้านหมดเนาะ
เจ้าภาพเด้
ถ้าจะไปซ้อมเพลงบ่
จ้างมา 18,000
เออ
แมน
รถคันอยู่สุวรรณภูมิเหมือนไหม
ไป
อยู่โรงเรียนไหม
จับเอา
เจ้าภาพสุดยอดเลยมื้อนี้ ตั้งวัดเทศแต่ว่าเจ้าภาพวัยรุ่น ยุคใหม่ครับมาบริหารงานเองเลย
มันนี่หาแนวนั้นแนวนี้ไม่พอกินดีดี
คนนี้ขายบัตรแข็งปะ
ขาย
มันได้คนอยู่แล้วเหรอคันปทุมรัฐนะ
บัตร120หน้างาน
เฮีย
เอามาหาคือว่า 104
แนวดีครับ
140หน้างานบัตรแข็งขายไปแล้วนั่น 120หน้างาน
ทั้งฝ่าผมว่า มือเศร้าเนี่ย มือเศร้าเนี่ยคือฟ้าคือฝนเนี่ยมือเศร้า ไปว่าเศร้าตก
เอารถมา เอารถมา
นะเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ
แหมเกิดให้พ่อโจกิน
ได้อะไร ใส่นี่โหลดดิ
เค้กของมาไปเค้ก
ตรงตอนนี้ต้องลงที
มาหาเค้กมาหลอนบ่
เอามานะครับ เอามาเดียวกับขี่รถเขามานี่เลยก็ได้ข้างหลัง มันออกมาหอดข้างหลังเลย
เออ
แหมรสชาติเด็ดมันครับยอมรับเลย
แม่น
เอาอย่าลืมเข้ากลุ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้วันแรก นะครับ3 มื้อ 3 คืน นะครับไล่ชุดพิเศษจากบอสโจอุ๋งอิ๋งครับความทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเดี๋ยวทีม เล่น story นะครับเดี๋ยวขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
ซ้อมแล้วครับซ้อมแล้ว
ไปซ้อมบทซ้อมเพลงกันนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวไปซ้อม
กินเป็นยี่บ่พอ